วันนี้วันที่ 6 ครับผม ก็จะมีแผ่นเหล็กนะครับ ปูนมาแล้ว อันนี้น่าจะไป
ภายในครับ
พวกแผ่นนี้เก็บไว้ผมก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเทปูนใช่ป่ะพี่
ครับผม
อันนี้ก็ขึ้นคำขอบไปนี่กันนะครับ อันนี้ทำท่อ วันนี้เราก็อะไรนะพี่เหลือถมทรายแล้วก็เทอะไรใช่ป่ะ
ครับผม
อ๋อนี่แผ่นหนึ่งด้วยนั่นน่ะ
ครับ
เก็บให้ผมด้วยนะ โอเคประมาณนี้ แล้ววันนี้ต้องตัดตรงนี้ออกไหมพี่
ครับผม
นะฮะ โอเคครับผม
คุณไฟมันนี่ครับ
แล้วตรงนี้มันต้องกั้นอะไรไหมพี่
กันโฟมครับ
อ๋อโฟมกั้นใช่ป่ะ
ครับผม
เอ้าโฟมกั้นอย่างนี้มันไม่หักทะลุเข้าไปพี่ไม่ไหลเข้าไปเหรอ
ไม่ได้ครับ
มันไม่ต้องกั้นแบบนี้อย่างนี้เหรอ ต้องกั้นไหม